นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ห้า ข้อก่อนเกมดวลเดือด เอติฮัดมันน่ากลัว เป๊ปประทะคล็อปวัดกึ๋นสูสี เจาะ ห้า ข้อก่อนเกมบิ๊กแมตช์ลิเวอร์พูลเยือนแมนซิตี้ ศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะลิเวอร์พูลเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ต้องบอกเลยว่าได้รับความสนใจจากแฟนบอลทั่วโลก เนื่องจากทั้งสองทีมมีสองกุนซือที่ได้รับชื่อว่าเก่งที่สุดในวงการลูกหนังยุคปัจจุบัน ที่สำคัญแมตช์นี้หากทีมใดชนะจะยิ่งสร้างความได้เปรียบในการลุ้นแชมป์ลีกมากขึ้น สำหรับหงส์แดงต้องบอกเลยว่ามีข่าวดีเนื่องจากผู้เล่นหลักหลายคนกลับมาฟิตสมบูรณ์และพ้นโทษแบนแต่ที่ยังต้องลุ้นก็คือสภาพความฟิตของดาร์วินนูนเยสซึ่งโชว์ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินกับอุรุกวัยในช่วงพักเบรกทีมชาติถ้าหากนักเตะลงตัวจริงได้งานนี้บอกเลยว่ามันพยค่ะขณะที่แมนซิตี้ต้องยอมรับว่าผู้เล่นของพวกเขาค่อนข้างฟูลทีมกรณีของเออร์ลิงฮาแลนด์ก็น่าจะฟิตทันลงสนามได้แถมในแดนกลางและแนวรับก็ยังคงแข็งแกร่งที่สำคัญสนามเอติฮัดสเตเดียมถือเป็นของต้องห้ามสำหรับหงส์แดงเพราะตลอด สิบห้า ปีในเกมลีกอาคันตุกะชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เราไปดู ห้า ข้อก่อนเกมเรือหงส์ว่ามีอะไรกันบ้าง หนึ่ง แข่งสำคัญฟิตลุ้นนูเยสลงตัวจริง คล็อปขาดแปดแข้งทีมชุดใหญ่ในแมตช์ที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดก่อนเข้าช่วงฟีฟ่าเดย์ อย่างไรก็ตามในแมตช์ที่จะต้องออกไปเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมต้องบอกเลยว่าหงส์แดงได้รับข่าวดีมากๆเนื่องจากผู้เล่นกำลังสำคัญกลับมาเป็นตัวเลือกในแมตช์สำคัญนี้ได้แล้ว อิบราฮิมาโกนาเต้โจโกเมสไรอันกาเฟนแบกและเคอร์ติสโจนก็มีชื่ออยู่ในขุมกำลังของทีมในแมตช์พบแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่พวกเขาได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยช่วงพักเบรกทีมชาติ แน่นอนว่าการมีผู้เล่นเหล่านี้ทำให้คล็อปมีออปชั่นในการวางแท็กติกให้เหมาะสม นอกจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็พ้นโทษแบนด้วยยิ่งเป็นข่าวดีเข้าไปอีกนั่นหมายความว่าแดนกลางของหงแดงจะสามารถใช้ชุดที่แข็งแกร่งที่สุดในการฟาดฟันกับแผงมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของทัพเรือใบสีฟ้าซึ่งแน่นอนว่านี่คือหนึ่งในตำแหน่งที่อาจชี้เป็นชี้ตายเกมนี้ได้เลย ส่วนรายของดาวินนูนเยสงานนี้ก็คงต้องลุ้นเรื่องสภาพความฟิตเพราะเพิ่งกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติอุรุกวัยเช่นเดียวกับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ได้รับบาดเจ็บช่วงฟีฟ่าเดย์แต่ตอนนี้กลับมาลงซ้อมได้แล้วและคาดว่าคงได้ทำหน้าที่ไล่ล่าตะข่ายในฐานะตัวจริง สอง เอติฮัดของแสลงลิเวอร์พูล แทบไม่อยากเชื่อเลยว่าลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบห้า นั่นแสดงให้เห็นว่าสนามเหย้าของทัพสำเภาทองเป็นของแสลงสำหรับคล็อปอย่างแท้จริง ชัยชนะในเกมลีกเพียงแมตช์เดียวในช่วงระยะเวลา สิบห้า ปีที่สนามเหย้าของแมนซิตี้ไม่ใช่เรื่องดีกับทัพหงแดงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องสภาพของจิตใจขณะเดียวกันหากมองไปที่การแข่งขันทุกรายการลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะได้แค่ สาม ครั้งจาก สิบห้า เกมหลังสุดที่เจอกับพวกเขานอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ได้เปรียบสำหรับเจ้าบ้านอีกนั่นก็คือพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครในเอติฮัดสเตเดียมมานานกว่า หนึ่ง ปีที่สำคัญทีมของกุนซือเป๊ปกูดิโอลายังลุ้นสร้างสถิติคว้าชัยชนะในบ้านยาวนานที่สุด ยี่สิบสี่ แมตช์หากสามารถอัดอาคันตุกะจากลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์ได้อย่างไรก็ตามข้อดีสำหรับลิเวอร์พูลนั่นก็คือการที่พวกเขามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งจากการที่ไม่แพ้ใครมาแล้ว ยี่สิบสอง แมตช์จาก ยี่สิบสาม เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ฉะนั้นนี่อาจเป็นโอกาสทองที่พวกเขาจะยึดสถิตินี้และยังเป็นการทำลายอาถรรพ์ในการเยือนเอติฮัดสเตเดียมอีกด้วย สาม ซาลาห์กับสถิติที่สาวกเดอะคอปอยากเห็น โมฮัมเหม็ดซาลาห์เตรียมสร้างสถิติที่ไม่มีนักเตะหงแดงเคยทำได้มายาวนาน สามสิบหก ปีในแมตช์เยือนแมนซิตี้วันเสาร์นี้นั่นก็คือการที่เป็นผู้เล่นที่ยิงครบ สองร้อย ประตูซึ่งไม่มีแข้งเดอะเรดคนไหนทำได้มานานกว่า สาม ทศวรรษสตาร์ลูกหนังวัย สามสิบเอ็ด ปีตะบันรวมให้กับลิเวอร์พูล หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ลูกจากการลงเล่น สามร้อยยี่สิบสอง แมตช์ในทุกรายการให้กับต้นสังกัดและต้องการอีกแค่ สอง ประตูก็จะทำลายสถิติยิงครบ สองร้อย ลูกต่อจากเอียนรัตซึ่งซัดประตูที่ สองร้อย ผ่านมือเดวิดซีแมนที่ตอนนั้นทำหน้าที่เฝ้าเสาให้กับ Queen's Park Rangers เมื่อเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หากบังโมทำได้ตามเป้านั้นจะทำให้เขากลายเป็นนักเตะคนที่ห้าในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ซัดได้ถึง สองร้อย ประตูและเป็นคนที่สามเท่านั้นที่ทำได้ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองโดยก่อนหน้านี้นักเตะตำนานของทีมอย่างเซอร์เคนนี่ ดักกริส สตีเฟน เจอราร์ด บ๊อบบี้ ฟาวเลอร์ ไมเคิล โอเว่น เอียนเซนจอห์น และเควิน คีแกน ยังไม่เคยทำได้เลยกับลิเวอร์พูล จะว่าไปแล้ว King of Egypt มีโอกาสที่จะยิงประตูได้เช่นกัน เนื่องจากเขามักถูกโฉลกกับการสู้กับแมนซิตี้ โดยก่อนหน้านี้สามารถซัดใส่พวกเขามาแล้ว สิบเอ็ด ประตู ที่สำคัญด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ซึ่งซัดไปแล้ว แปด ลูกจาก แปด เกมที่ผ่านมา ยิ่งทำให้เขาเต็มไปด้วยความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับคู่ต่อกรอนสุดหินทีมนี้ สี่ เป๊ปประทะคล็อปมันหยด สำหรับคอบอลตัวจริงไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์พันธุ์แท้หรือกองแช่งพันทางทุกคนต่างรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นเป๊ปกูดิโอลาวัดกึ๋นกับเจอร์เก้นคล็อปเพราะทุกครั้งที่พวกเขาดวลกันบอกเลยว่าเกมเต็มไปด้วยความสนุกเร้าใจและ entertain ผู้ชมแบบสุดๆเกมนี้จะเป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ทั้งสองคนจะได้ฟาดฟันแท็กติกซึ่งเป็นการดวลกันเองมากกว่าการดวลกับผู้จัดการทีมคนอื่นนอกจากนี้พวกเขายังมีสถิติที่น่าสนใจในการเจอกันและครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ทั้งสองคนจะได้เพิ่มสถิติของกันและกัน ไม่มีใครที่เอาชนะทีมของกูดิโอลาคุมได้มากกว่าคล็อปและไม่มีใครที่เอาชนะคล็อปได้มากกว่ากูดิโอลา ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่แฟนบอลทั่วโลกอยากเห็นกุนซือชาวเยอรมันกับนายใหญ่แดนกระทิงดุวัดกึ๋นกัน นับตั้งแต่ที่พวกเขาเข้ามาทำมาหารับประทานในอังกฤษต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลมีสถิติเอาชนะ แปด แมตช์และแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะได้ เจ็ด แมตช์นอกจากนี้ยังเสมอกัน ห้า เกมแค่เห็นสถิติแบบนี้ยิ่งเป็นการเพิ่มความเข้มข้นในการดวลกันของทั้งคู่อย่างแท้จริง ห้า ผลการแข่งขันพลิกสถานการณ์ สำหรับสถานการณ์ในตอนนี้หลายคนมองว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างได้เปรียบเนื่องจากแมนซิตี้กำลังเสียสมาธิกับกรณีที่อาจถูกลงโทษจากความผิดแหกกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อหาหลังเอเวอร์ตันโดนเชือดไปแล้วด้วยการหักสิบแต้มจากข้อหาเดียวกัน อย่างไรก็ตามเป๊ปน่าจะเรียกสติลูกทีมกลับมาได้แล้วและไม่ให้คิดเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นเพราะเกมนี้มีความสำคัญมากๆเนื่องจากหากพวกเขาพลาดท่าให้กับลิเวอร์พูลนั่นหมายถึงตำแหน่งจ่าฝูงจะเปลี่ยนมือทันทีแถมยังอาจโดนอาร์เซนอลทำคะแนนแซงหน้าอีกด้วย ขณะที่ลิเวอร์พูลเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะบุกคว้าสามคะแนนให้ได้เนื่องจากเป็นโอกาสดีของพวกเขาเพราะตอนนี้ฟอร์มกำลังคงเส้นคงวาแถมคู่แข่งอยู่ในช่วงว้าวุ่นเรื่องนอกสนามดังนั้นจะเป็นเรื่องที่สร้างความได้เปรียบให้กับพวกเขากระนั้นหากทั้งสองทีมทำได้เพียงเสมอกันและคู่แข่งอย่างอาร์เซนอล สเปอร์ แอสตันวิลล่าหรือแม้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บชัยชนะในเกมของพวกเขาได้นั่นหมายความว่าทีมเหล่านี้จะก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวทันที และนี่ก็เป็น ห้า ข้อก่อนเกมบิ๊กแมตช์ที่จะดวลเดือดกันยังถิ่นเอติฮัดสเตเดียมสำหรับผลจะเป็นยังไงเย็นนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเรารู้กัน แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน